เอาละมาผมลบ RV ออกเลยน้อยใจที่มันไม่บัฟสักที โอ้ย มันก็เก่งอยู่ มันก็เก่ง เมื่อกี้มันก็100ดาว มันก็เล่นได้เนี่ย94ดาว100ดาวเนี่ยฟอร์เรน100ดาวนะที่เราเจอเมื่อกี้ super slow อะ you know slow slow slow
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
bye bye โอ้กระสุนมึงไม่ได้จะแรงเพื่อน กูงงมากเลย
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ @golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์
เรารู้สึกโอเคครับ ไปต่อก็ได้นะ แค่ draft ให้ถูกตา อย่าไปฝืน draft ฝืน draft คือแบบ โอ้โห ตานี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
draft ไม่ชนะก็เล่นอย่างเงี้ย มันฝืน draft นะ อารามอีกแล้วเหรอ โอเค เจออารามเมื่อวานนี้จุกเลย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เว้ย
ย่าห้าหนึ่งห้าห้าห้า
อันนี้ มีเพื่อนขึ้นมา นี่ถ้าโรมเป็นตัวทำมันตายแล้วเนี่ยฟอร์เรนเล่นเงี้ย เห็นปะนี่คือข้อดีของการมีโรมเป็นตัวทำนะ พวกแบบลิเตอร์ พวกเอนโซ พวกซีมี่ พวกซิป พวกอะไรเงี้ย มันจะแบบ เกี่ยวออฟปุ๊บ ออฟตายเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เจ็บคน มันแหลมมาดิเมื่อกี้โคตรแหลมเลย นี่รอนะ ทำอะไรไม่ได้ละ จุบบน
ศัตรูหายไปแล้ว
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
2-2 น่าจะไหวอยู่ปะ เดี๋ยวรอดูแป๊บ
ไง ฮ่า
ไม่ได้หรอกนะ ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เข้าไปเลย กลัวอะไร ป่ามันตาย รีบเปิดให้มันเสร็จๆมาจ้า
มันเปล่งประกาย
พอเลยมันจะลำดาร์กจ้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อยู่ด้วยกันก่อนเสร็จฉันละ
จะตายจ้า โอ้ ตายเนี่ยมือพญาเสือว่ะวาร์ปได้นะน้องวาร์ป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 ไหมน้อง วาร์ปได้นะน้องไม่ต้องเดินก็ได้นะน้องวาร์ปไหมน้องแอป
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
สแตบูเฮ้
เหลือมี
โจมตี
วายยูไม่วาร์ปล่ะ
รอยยิ้มของเธอ
ช่วยด้วย
โอ้โห ทำไมอะไรไม่วาร์ปลูก หนู โอ้ สบู่ไทย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
พี่ไม่เปิดไมค์โอ้โหถ้าพี่ไม่เปิดไมค์คนเรามันจะมองไม่เห็นเครื่องวาร์ปเลยเหรอวะ มัน patch ไหนแล้วเนี่ยมัน patch มาเครื่องวาร์ปมาอยู่มาจะ70 วันแล้วมั้งนี่
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
อุ้ยขอนะจ๊ะ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เดินไวกว่าครับโอ้โหเดินไวกว่าครับ What the heck bro
You have defeated an enemy.
What the heck of เดินไวกว่า
ลุยแล้วนะ
Super slow อะ you know slow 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 อะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
วิรุณเงินเวอร์ จัด
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เวอร์จัดประหยัดจริง
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
โอ้โหแวนการ์ด ถ้าเป็นแวนการ์ดแบบนี้ก็ขออนุญาต เข้ากลางเลยละกัน
อยู่ด้วยกันก่อน
ไปจ้า
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
วัม
ให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
สะบัดวัม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอา วิ ไอหนู มีฟาว เกือบแล้วนะอันตีพลาดงี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
กำลังไปช่วยครับแต่น่าจะขังได้นะ มันจะรอโดด
อยู่ด้วยกันก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บายบาย โอ้กระสุนมึงไม่ได้จะแรงเพื่อน กูงงมากเลย
สลาดใจนะสิ
เขาเรียกว่ารอ skill cooldown อะ you know
Your team has destroyed a tower.
ใครไม่ดาวแต่ skill cooldown อะ
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไปแล้วจ้า
Team has destroyed a tower.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ดีจ้า
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ไม่ได้บอกว่ามันไม่เก่งแต่ผมชอบแพ้ระยะตัวเทรดตลอด ผมชอบแพ้ระยะลืมตัวเทรดตลอดเลยก็นั่นแหละ
skill ultimate ยังไม่
Allain มันอยู่ที่ความใจเย็นผมถึงบอกไงว่า Allain อะ ถ้าเราใจเย็นอะ มันรู้อยู่แล้วว่ามันเทรดไม่ได้เราก็ไม่ต้องเทรด
มันเปล่งประกาย
get ใช่ปะ ฝึกจิตรวมปานอะ ปานดาบคู่กระบวนท่าที่หนึ่งอะ ไปดูปะ เรารู้ว่าตัวเรามันไม่เก่งเราก็ค่อยๆเล่นครับ ตัวมัน ผมว่า ไปได้ไกลอยู่ครับ
มันเปล่งประกาย
แล้วจ้า ฝึกจิตรวมปานอะ ปานจบบ้านกระบวนท่าที่สอง เพื่อนไม่รู้เราไม่รู้อะเขาก็ไม่รู้ เนี่ยปานนี้ใช้ได้อะ โอ้โห อ๋อ
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เวอร์ เวอร์โอ้ยจะโฉบกันเลยเหรอไหวเหรอเอาดีๆน้องชายพี่ เอ็งไหวเหรอ มึงจะโฉบพี่อย่างนี้ เฮ้ยมีเดินขึ้นมาปิด
รวมตัว
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ อยู่ด้วยกันก่อน
ตึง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  ตึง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 โอเคโดนล็อกขา ว้าว เมื่อไร object อะบนฟรีอยู่ ทำเป็นจะโถมาเห็น damage พี่แล้วน้องจะหนาว
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
พอน่าจะล่าง ไม่มีตันพื้นแอบสู้ยากอยู่ safe หน่อยแล้วกัน
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
โอ้พอมาได้อยู่ล่าง เวอร์ เวอร์ไปหรือเปล่าน้องชาย ถ้ามีตันพื้นแม่งตายนะเนี่ย
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
ศัตรูกำลังขโมย buff ฟ้า
ลุยแล้วนะ
อุ้ยไม่ตาย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่ถ้าผมอยู่ต่อพอเลยมันจะแปะไว้เมื่อกี้ ตันพื้นน่าจะเหลือสัก60 วิว่ะ
เดส ยังไม่พร้อม
<laughs> จะได้ว่ะ ขอรีแป๊บ
อยู่ด้วยกันก่อน
โอ้โหคอมโบ
An enemy has been
สยอง
ชีวิตมีค่าแค่ไหน
โผล่ล่างไปแล้วนะ มันน่าจะโถมนะระวังด้วย
ฉันเติบโตขึ้นมา
เว้ยโอ้โหเล่นแบบไม่กลัว
คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เดี๋ยวครับสวัสดีครับคุณมิน
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
นับนับนับ นับนับ โอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้โหแปะพลาด เข้าตัวนี้เลยแล้วกัน สวย
An enemy has been defeated.
ดีมาก
เอื้อมไม่ถึงอะดิ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ออบเจกต์ได้นะ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
มันน่าจะรอแล้วอะ แต่ผมต้องไม่เคลียร์คลิปละ มันรวยเกิน เดี๋ยวต้องโยกไปฝั่งนู้นละ
An enemy has been defeated.
ตื้อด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 ื้อ โอ้ย โดนทั้งล็อกแขนโดนทั้งล็อกขา R E U E R E U E
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้
เรียบร้อย GG โบ สวัสดีครับ ตื้อดื้อ ดื้อดื้อยังไม่ร้อยยังไม่ดีแรงเลยครับเอาดีๆพี่หมอ RV อยู่หน้าไหนเนี่ย RV เนี่ย <coughs> ดีๆนะเอาดีๆนะ ไม่ใช่เลื่อนจอ iPhone แล้ว RV อยู่แบบ หน้าจอที่6หน้าจอที่7นี่ไม่ใช่นะ วันนี้มาไวจังลงกี่โมงโหน่าจะอีกแป๊บหนึ่งครับ เว้ย2ดาวหรือเปล่าแบบนี้ มี2ดาวอีกแล้วครับผม เห็นไหมเลือกเซตถูก มันก็ได้2ดาวฟรีๆครับ Allain นะ อยู่หน้าแรกเหมือนเดิมแค่ไม่เข้ามาจะครบปีแล้วโอ้โห แต่ดี มันเป็นการดีท็อกครับ มัน <laughs> เป็นการดีท็อกที่ดี บอลเลน11เปอร์ หลังๆมาผมลบ RV ออกเลยน้อยใจที่มันไม่ buff สักทีโอ้ย มันก็เก่งอยู่ มันก็เก่งเมื่อกี้มันก็100ดาวมันก็เล่นได้เนี่ย94ดาว100ดาวเนี่ยเห็นป่ะมันก็เล่นได้ เนี่ยฟอร์เรน100ดาวนะที่เราเจอเมื่อกี้ มันก็เล่นได้